สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์กับครูมิวกันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ แบ่งออกเป็น 1. เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. เกิดขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ค่ะ
ศิลปะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา น้ำตก ลำธาร ต้นไม้ สัตว์ และมนุษย์นั่นเอง ศิลปะที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ เช่น ถนน ตึก บ้าน รถยนต์ และเครื่องบินครับผม
รู้หรือไม่คะนักเรียน ความงามในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจและสร้างแรงบันดาลใจให้มนุษย์ ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้น เพื่อบันทึกความงามของสิ่งที่ได้ชื่นชมไว้ด้วยวิธีการต่างๆค่ะ เช่นอะไรเราไปดูกันเลย
การเป่าสีให้เป็นเส้นผมสวยๆของเด็กผู้หญิง การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสิงโต การเรียงวัสดุธรรมชาติเป็นรูปผู้หญิง
เป็นไงกันบ้างคะ จากที่เรียนกันไปเมื่อกี้กับครูมิวค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทวนความรู้กันดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะครูมิวจะพานักเรียนมาสร้างงานศิลปะสวยๆกันค่ะ ก่อนอื่น อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือแทนกระดาษ A4 นะคะ และ 2 คือดินสอ และ 3 คือยางลบ 4 คือสีนั่นเองค่ะ